เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวสินค้า FAYE PERAYA ประจำปี สองพันยี่สิบห้า การร่วมสนับสนุนของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ รายละเอียดการสั่งซื้อที่คุณต้องทราบ ระยะเวลาการขายจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาและจะเปิดขายต่อไปจนกว่าสินค้าจะหมด จำนวนสินค้าในแต่ละคำสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้สูงสุด สอง ชิ้น หากคุณต้องการสั่งซื้อสินค้ามากกว่านี้ สามารถทำการเข้าสู่ระบบใหม่ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งจะคิดตามจำนวนสินค้าที่สั่งซื้อ โดยคุณสามารถดูรายละเอียดค่าจัดส่งได้จากตารางที่กำหนด ซึ่งมีบริการทั้งในประเทศและต่างประเทศ การยกเลิกคำสั่งซื้อ โปรดทราบว่า หากทำการสั่งซื้อแล้ว ไม่สามารถยกเลิกได้ ที่อยู่จัดส่ง กรุณากรอกชื่อและที่อยู่จัดส่งเป็นภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษเท่านั้น และควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเขียนที่อยู่ชัดเจน หากที่อยู่ไม่ชัดเจนและทำให้สินค้าตีกลับอาจมีค่าธรรมเนียมในการจัดส่งรอบที่สองตามตารางค่าจัดส่ง การจัดส่งสินค้า การจัดส่งสินค้าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เงื่อนไขการรับประกันสินค้า หากคุณได้รับสินค้าที่มีตำหนิหรือชำรุดจากการผลิตคุณสามารถขอเคลมสินค้าได้ โดยต้องมีการบันทึกคลิปวิดีโอแสดงสภาพสินค้าพร้อมแนบรายละเอียดการสั่งซื้อ และหมายเลขการสั่งซื้อไปที่ ซี เอส แอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ภายใน เจ็ด วันหลังจากที่ได้รับสินค้าหากไม่มีหลักฐานยืนยัน จะไม่สามารถขอเคลมสินค้าได้ในทุกกรณี เท่านี้แหละ คุณมีคำถามเกี่ยวกับการสั่งซื้อหรือการเคลมสินค้าหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็น หรือข้อสงสัยของคุณในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างแล้ว เราสามารถหารือกันได้อย่างสร้างสรรค์